คือวันเนี้ย แม่งเปิด You tube มาแม่งมีแบบ มีแต่ข่าวทิ้งระเบิดยิงระเบิดใส่กันยิงขีปนาวุธใส่กันหาเหวอะไรไม่เต็มไปหมดเลยแล้วคือแบบ ดูดิ ไอ้เหี้ยพวกมึงทำได้ไงอ่ะ พวกมึง ยิงก่อนพวกกูแต่พวกแต่พวกมึงว่า พวกกูยิงก่อน เฮ้ยมันไม่ใช่ป่ะวะ เฮ้ยมันไม่ถูกป่ะ คือที่มึงยิงใส่มึงไม่ได้ยิงใส่ทหาร มึงยิงใส่ประชาชน มึงยังเป็นคนอยู่ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยพวก เขมรเนี่ยแหละ ขอพูดคำนี้เลยกันนะถ้าผู้ติดตามผม เป็นคนเขมรเป็นคนกัมพูชาผมขอโทษนะถ้าคุณเป็นคนที่ดีคนที่ดีอ่าคนเขมรคนกัมพูชาดีๆมี แต่เหี้ยเยอะกว่า ไม่อยากพูดอะไรเยอะว่ะผมแบบ เห็นอย่างนี้แล้วบอกเหี้ยสลดใจว่ะ คืออะไรอ่ะ มึง พวกมึงเริ่มก่อนนะแล้วพวกมึงบอกว่างองแง แล้วต่อไปนี้พวกทหารประเทศกูเขาเริ่มตอบโต้พวกมึงแล้วพวกมึงอย่าร้องนะ สุดท้ายนี้ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทหารแล้วก็พี่น้องทุกคนที่ กำลังประสบ เหตุการณ์นี้อยู่ด้วยนะครับ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นครับไม่มีใครอยากให้มันเป็นสงครามไม่มีใครอยากโดนบอมลงหัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครอยากเกิดครับไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น ขอให้ทุกคน สู้ๆครับ พูดเลยผมพูดไม่ค่อยเก่งพูดเลยพวกนี้ไม่ค่อยเก่งแต่แบบ เห็นแล้วเดือดแทนจริง ไม่มีใครชอบ ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ
Oh man, I saw this
โอเคช่างมัน
fine looking girl yesterday.
นี่เลย
I hope I see her again.
Warriors,
เฮ้ย Warrior พวกมึงทำ
listen up.
อะไรมาวะมึงรู้ไหมว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น
I just heard Sanchez made parole. Sanchez?
เกิดอะไรขึ้นเลยเพื่อน
The cat who owes us bread from last summer?
ไปดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น ใช่มึงต้องเปิด
Yeah, and he's out now, so it's time to collect.
ข่าวแล้วดูวิทยุหรือไม่ก็ฟังวิทยุ มึงจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
He's probably gonna hit the stripes in the solids.
วันนี้ไอ้พวกขโมยแม่ง เอาเรื่อง
Fuck this. Sanchez is a chicken shit.
ไปกระทึกพวกกับมันกัน เลยดีกว่าเพื่อน
Let's go. He's backed by the Hurricane.
เฮ้ยใจเย็นพวกเขมรมัน อยู่ไหนก็ไม่รู้
Don't care whose turf I gotta bomb through.
กูรู้ว่ามันอยู่ไหนบ้าง
I'm thinking it's time he paid up.
เอาละขอเขากับสั่งเพื่อนใจเย็นพวก
Suck.
We gotta take out that piece of shit Sanchez. I say we check the stripes and solids.
ตามกู มากูจะพาไปกระทืบพวกเขมร
Oye, none of you make your home in el barrio.
เฮ้ยเพื่อน มาทำอะไรเจ้าดีเหรอ
What are you doing up here, man?
ต้องการอะไรนะเพื่อน เอา
You're a dumb little bitch, huh? You know this is my barrio.
Wreck 'em all!
เอางี้แล้วกันกระทืบแม่งเลยเพื่อน ไอ้พวกเขมรนี่แม่งเกะกะ คิดว่ามึงห้าวนะก็เจ๋งนะก็ รู้ไหมว่ากูเป็นใครโอ้ย รู้ไหมกูเป็นใครกูคือ The Warrior รู้ ไหม
These fools apart!
รู้หรือเปล่า
Get those parakeets scattered!
เออหลับไปมึงอะ ไปเอาเอา เล่นผิดคนแล้วเล่นผิดคนแล้วมึงเอาเอา ลุกมาลุกมา แม่พกเงินแค่ห้าบาทไปเขมรแท้ๆเออ เอ้ยไอตัวใหญ่วันนี้ดิ
You want more? Let's go, man. Come on.
เอ้ยเอาโห
Fucking A.
หลบไปซะพวกมึงอะไม่มีปัญญา ไม่มีค่าอะไรสำหรับกู ขอสักทีอืม จะได้หลับสบาย
Down.
หลับสบายไหมวันนี้เออดีมาก พอเพื่อน
Follow me.
ไปกันเถอะ ไอ้พวกเขมรนี่เลี่ยงแล้ว
Ready to rock, man. Let's go.
อะไรของมันว่าเปิดเพลงเฮียอะไรฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
Hey, um, you need anything?
มีสเปรย์อะเอามาเอามามามีก็เอา มา
You made my day, brother.
เออจำมาเถอะ
See you later.
โชคดีโชคดีเพื่อน อุ้ยโทษ โอ้ยกดผิด ขอนะ
Wreck this crap!
รถมึงอะขอ นะ
Consider it smashed, War Chief.
เครื่องเสียงที่รถมึงด้วยเออขอนะเออ แล้วก็พังพังให้หมดพังให้หมดเออ รถเขมรกูไม่ชอบเออรถเขมรกูไม่ชอบ พังเอาไว้แหลกเอาไว้แหลกคือเรียบร้อย ไปเถอะ
Follow me.
พอละแม่งพังหมดแล้วเออเอาให้หมดเอาให้หมดละไหนๆก็มาขนาดนี้เออหมดแล้วไป เย้ยเดินเตะอะไรไม่รู้ ไอ้เพื่อนข้างหน้ามีเขมรดีกว่า เต้นแม่งเลย
Wreck 'em all!
อืมโดดรวบ
All right, brother, finish them off.
เออ มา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 เออ
That's all?
Kill him! You're in the eye of a hurricane, man!
โกยกูกระทืบดิพวกเขมรเกะกะ มึงอยู่ในพื้นที่ของกูอย่าห้าวเข้าใจไหม หลับไปแล้วพวกมึงอ่ะหยิบหยิบ หวด
You move and you die.
Oh, yeah!
หวด หวดเอาโทษเพื่อน
Come on, wimp. Let's go.
เรียบร้อยไปเถอะหมดละ
Follow me.
Okay, man, we're on the move.
เล่นในพวกนี้ให้มันหลับเราก็ไปต่อ เจอแม่งทุกจุ่มว่าย่าเลยจริงเอา เออ
You in hurricanes.
มาอย่างไรเนี่ยโอ๊ย
Get him! Class beat
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอลุกก่อน อะไรอะไร อะไรวะเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเกะกะมึงอะเกะกะมานี่มานี่
Those parakeets scatter.
เออโดนหลับ เพื่อนมึงโดนขนาดนี้ยังจะห้าวอีกเหรอฮะ รู้จักพวกกูน้อยไปแล้วไอ้พวกเขมรนึ่งคาตีนไว้แล้วมึงอะอืม ไหนวะ ลุกมาดิ เอาลุกมาดิเฮ้ยเดี๋ยว อย่าอย่าลุมอย่าลุมเฮ้ย อย่าลุมไอเด็กใหม่กู เออ เออ ไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้กูก็ทื่อไปพวกเฮียเนี่ยเออระบายเออเอาเลยสนุกได้เต็มที่เพื่อนๆเอาโหเวียงเลยเหรอ อื
You're gonna get your head split, pal.
ม จมตีนกูแล้วมึงอะ หมดไหม
Follow my lead.
ดี
You got it.
You fellas looking, you're gonna fight like an animal now, brother.
โอเค ขอหน่อยแล้วกันเพื่อน แล้วก็เอาตังค์กูคืนมามึงอะ
Why you gonna start acting all crazy, man?
เออดี โอ้ย เออดีล่วงซะ เออเอาตังค์กูคืนมา เอาเรือให้กูด้วย อยู่ไหนวะ ลังไอ้พวกเขมรนั่นอยู่ไหนวะทางนี้ปะเออทางนี้แหละ โอ้ย เออ ปาดลูกกระเดือกเอาตังมาเรียบร้อย เอานั่งทำอะไรเพื่อน มาคุยมาคุย
This is the place.
ที่นี่แหละ
Looks like a shithole to me.
ที่พวกมัน อยู่
How's freedom feel, Sanchez?
เอ้าว่าไงเพื่อนโอ้ว่าไงแล้วพี่ครับพี่
Can't hold me down.
เออ มาทำอะไรที่บ้านผมเหรอพี่พวกผมทำอะไรพวกพี่เหรอเปล่าครับ
It's like air, man.
อื
Like air.
ม เอ้าด่ากูซะ
Hurricanes para siempre. Show me another set of rules like us, huh?
กระทืบพวก มันเลยพวกเพื่อน
We didn't come here to talk about the fucking weather.
เอ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะ กระทืบกูกูมา คุยกับพวกมึง
Just hand over the money you owe us, and we'll be out of here.
พวกมึงอะ ทำอะไรพวกกูไว้มึงรู้หรือเปล่า
You in hurricane turf now, warrior.
มึงคิดว่า เก่งมากเหรอพี่
Only thing I'm giving you is a free trip to the hospital.
นี่มันบ้านของกูแล้วมึงคิดว่าเจ้ากูออกไปจากที่นี่ได้เหรอ มึงเจอกูแน่
You ain't making it any easy on yourself, Sanchez.
เอ้ยค่อยๆคุยกัน
Now pay us.
เพื่อน
Sanchez is mi familia, see?
กูไม่ได้กู ปุย
You want him? You have to go through us, man.
ตักบุยตุยตาปุย กระรุยตุยมุยตัว กูฟังไม่รู้เรื่องซัดแม่งเลย
Tear these fuckers apart.
Oye, hermano,
We need to get to Sanchez.
what should we do with this little finger?
Wreck them all. We can do this easy.
เออ รอก่อนเลยกัน
Survive on these streets, warrior!
รู้จักมาเรียกร้อยไปแล้วพวกมึงอะเอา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 ไอ้เสื้อฟ้าเนี่ยโอ้ย ชอบจริงเลยลุมต่อยกูเนี่ย เออเข้ามาเก่งจริงก็เข้ามาเออหน้าแตกไปแล้วมึงอะ
Rip these fools apart!
อะไรแล้ว ฮึ
You stay there.
อย่าเกะกะดี เออซัดให้หมดทุกตัวแจกบัตรและส้นตีนให้หมดทุกคน โอ้ยอย่าเสือก
With the wrong warrior.
อย่าเสือกเข้าใจไหมน้องอย่าเสือก ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเก่งก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา มาทำอะไร มึงรู้ไหมมึงเข้ามา สู่อะไรในประเทศกูโดนอะไรบ้าง ไหนอีกไหนอีก มีอีกไหมมีอีกไหมงามไส้ เออ
Catch, motherfucker!
หมดแล้ว
Let Sanchez take care of his own shit.
ไหน ไม่มี
Hey, listen up, puñeta!
เอ้ยมึงฟังกู
Any maricon who don't take it outside gets a blade to the fucking skull!
มึงจะมาอะไรในลาน กูไม่ได้นะ ดีออกไปออกไปจากดีกูจะไอ้เก็บจุย
Sanchez, man, get the fuck out of here, hermano.
พูดอะไรกันไม่รู้เรื่องพวกมึงเป็น คนไทยอ้าวเฮ้ยไอ้เฮียนี่วิ่งหนีไปแล้ว
Another time, fucker.
There he goes. Come on.
เอาไปเพื่อน
Oh, crap. Which way did he go?
ชิบหาย มันไปไหนแล้ววะ
That fucker ain't getting away from us.
มึง ไปทางนู้น ตามหามันมาเจอ
Snow, you take Rembrandt and go that way.
ส่วนมึงไปตรงนี้ไปไกนี่แล้ว กูไปกับมัน
Cochise, you're with me. If we don't see each other, meet up at the subway.
เจอกันเพื่อน
Don't you fuckers ever give up?
มึงคิดว่าจะอะไรกูทันเหรอตามมันอี เวน
Let's go, Cochise. Don't lose this greasy
ตามไปเพื่อนนี่ เอา ฮึบ ไปไหนอะเฮ้ย
Ah, shit, man. You guys need to get burned.
ไปไหนเราตามกันดิเอ้ยมึงอะหยุดดิ ฮึบ
Get the fuck off my back, gringos.
เฮ้ยบ่นเหี้ยอะไรวะภาษาฟังไม่รู้เรื่อง ฮึบโดด ไปไหนหยุดดิเว้ย
Sorry, Warriors.
ก็โทษทีวอลเลเออร์
Looks like you're about to be blown away.
ตอนนี้มันคือที่ของกู อะไร โอ้โห
I'll come down, but you putas
You ain't gonna find a way
มันก็
smell like you shit your
out, man.
แค่พวก
pants.
Just go fight Pajaro.
เวนเท่านั้นแหละพวกมึงอ่ะ
Yo, why don't you face me if you're such a man?
เฮ้ย
Wreck 'em all!
เกะกะมึงอ่ะ
Yo, I thought you wanted a slice of a hurricane
You know what to do.
หวด แม่งเลย
pie, man. Look like you bigger pussy when you fight.
มีกี่ ตัวเอามาให้หมด มาให้หมดมีกี่ตัว
These Harlem streets are no place for chochas.
Your ass is property of the Hurricanes now.
หยิบหยิบแป๊บ หยิบแป๊บหยิบแป๊บ
That's right, Hurricane.
หยิบแป๊บหยิบแป๊บ
Make this
เออหยิบ แป๊บ
street the asses up here.
เอ อ
They're gonna get their wings pulled off.
มาดิมาดิ
Sword.
มันทำไมล่ะมันทำไมล่ะมึงอ่ะ มันทำไมล่ะ เฮ้ย
For you warriors, yeah.
Rip this fool's apart.
มันทำไมล่ะมันทำไมล่ะมันเก่งนักหรอเก่งนักหรอฮะ เก่งกับคนไม่มีแรงไม่มีทางสู้หรอเก่งคนมีทางสู้หรอพวกมึงอ่ะมึงทำไมวะ
Come on, Wimp. Let's go.
ฮะ
But you're not worth my time, pendejo.
ลุกมา
I'm gonna break you in.
ลุกมา มีปัญญาเหรอไม่มีปัญญาเหรอมีอีกเปล่า
I'll come down, but you put that smell like you shit your pants.
ฮะ เอ้ยลุกมาดี เก่งเหรอ
I'm gonna wreck your face.
ไหนไหนไหนกูขอคนเก่งจริงหน่อยดิ อะไรวะ
No way.
โอ้ยพวกเวรเลย
Mierda!
เรียกไปอีกดิเอาดีอีก
Come on, tranquilo warriors. It's only money, right?
ตามกูมาเลยไอ้ พวก Warrior หัวกูไอ้
Ah, fuck.
ไอ้เวรนี่
The little shit's bolting.
ตามไป ฮึบโดด มึงคิด ว่าจะหนีกูไม่ได้เหรอกูเจอมึง
I see you, asshole.
อยู่แล้วไอ้เวร
I'm gonna break you in half.
อยู่เดี๋ยวนี้ ไอ้เขมรหัวคุย เอาเอา
What's up, warriors? I got something for you.
ตามกูไม่ทันหรอก Warrior นี่กระแทก ไปไหนเฮ้ย
Hey, man, you guys are supposed to be here.
หนีเข้าตึกไปอีกเวน มึงนี่ จะวิ่งซิกแซกไปไหนนักหนาวะ
Take a hike, Warriors.
โดดไปดิเอา เอา ไอ้เหี้ยต้องวิ่งแล้วก็เออกระโดดอีก
I take you fucks.
โอ้ย เออเอาเอา
The hurricanes are gonna blow you down, see?
กระทืบพวกมัน เลยไอ้พวกเวนเห็นไหม เอา
You're starting to really piss me off, Sanchez.
อยู่มุมสูงแล้วเก่งนะมึงอ่ะ
Hermano, we got ourselves some tourists.
Like you shit your pants.
มันทำไมมึงอ่ะ จับทุ่มแล้วก็ซัด
Here you go, man.
โอ้ยเอาชิบหายโยนกูตกอีก เอ้ยทำอะไรเพื่อนกู
Rip these fools apart.
มันนี่ทำอะไรเพื่อนกูอ่ะมานี่
Pussies when you fight.
Fucking you up good.
โอ้ยอีเวน
This is our territory, warrior.
เก่งนักเหรอมึงอ่ะ อื
Our
มมาเรียกกูดิ มาเรียกกูดิ
Make this chica sorry that brought the asses up here.
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Your eyes are screaming with fear.
พลิกล็อกโอ้ยโอ้โหไอเวน
Carajo, warrior.
Looks like it's over for you,
Come on.
เอาเหอะ
Warriors.
อย่าอย่า
You like this, don't you?
โอ้ยโอ้ยอีเวน อย่าโอ้ย
Got my boys through a lifetime of street living, warrior.
หือ
I'll fuck you up
Where'd you get
อย่าอย่ามึง
myself.
yours from?
ได้
These fools
ได้กูแค่สองหมัดเท่านั้นแหละ
Year of the hurricane!
เออชาร์จพลังแป๊บ โอ้ย อืม
I'll come down,
เกะกะพวกมึงอะ
smell like you shit your pants.
ไปนู่นเลยไป ขอสักทีเขาที่หน้าจะได้ตื่นพวกมึงอะ
Smile. You guys look like
มืออีก ตัวเข้าที่หน้า
bigger pussies when you check.
หลับไหม หลับดี ไหนอีก ไหนอีก
Here you go, man.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
That's right, Hurricane.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Make this chica sorry that brought the asses up here.
เดี๋ยวนะ เก่งเหรอหือหือขอสักที จะได้ตื่นนะมึงอะ
Too cool for this guy.
ดี
Looks like it's over for you, Warriors, yeah!
ห้าวมึงอะเฮ้ย ห้าวมึงอะมาดีดิ
I'll fuck you up myself, but you're not worth my time, pendejo!
หลับยัง เรียบร้อย แต่ทีเนี้ย กูต้องหาทางขึ้น ขึ้นไปยังไงวะ เฮ้ยมันขึ้นไงอะ
I'll come down, but you put that smell like you shit your pants.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบ่นบอกก่อนมันขึ้นยังไง เดี๋ยวนะ หยิบ
<laughs> You guys look like even bigger pussies when you fight.
แล้ว เอาเอาเอา
That's right, Hurricane.
ก็คือทางนี้ไม่ได้วะ
Make this chica sorry that brought the asses up here.
เอา ปลาใส่แม่งด้วย ไม่ตายเว้ย
Looks like it's over for you, Warriors, yeah!
เดี๋ยวโอ้ยเยอะคือทางนี้ก็จบแล้วกู หนีเลยเว้นหยุด ไปไหนวะ นู่นนู่นแม่งไปนู่นละ
That's right, Hurricane. Make this chica sorry that brought the asses up here.
มา มามา มามานี่มานี่มานี่จะไปไหน มานี่มานี่มานี่ เวน เวลาหนีนี่เร็ว เหลือเกินนะ
Get off my ass, motherfucker, right?
เวลาอยู่หลังเพื่อนนี่เก่งเหลือเกินพวกมึงอะพวกเยอะแล้วเก่งเหลือเกินไอ้ลูกหมามานี่ดิ คิดว่าทำคนอ่อนแอกว่าได้เหรอ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
Hey, Ajax!
เฮ้ยเอแจ็ค
Where the fuck have you guys been?
มึงทำเหี้ยกันอยู่วะ
Look at that little shit trap right up there.
กูเจอมา แล้วน่ะ ตามไป
Let's finish this.
ตามมาเพื่อน กระทืบแม่งกัน
Hey, Diego!
เฮ้ยเดียโก้เปิด เปิด
Hey, Diego!
เปิดเอ้ยเดียโก้ เปิดให้กูดูดิเปิดประตู
Open up, man! Hey, man!
ให้กูดูดิ
I ain't kidding, Diego!
กูโดนอะไร กระทืบมา
You know that money you owe me?
รีบฉายแล้วเพื่อน
You've forgotten, man!
กูพูดภาษา เขมรไม่ค่อยเก่งด้วยกูคนไทยกูไม่ใช่
You're now the time to open the door, man!
คนเขมรแล้วเปิดประตูให้กูด้วย
Uh,
เออ
puto!
ไอชิบ หายเอ๋ย
Fuck, man! Pussy holic!
ไอ้นากระหนุย เวเนย มึงมากระทืบลูกพี่กูเหรอ ป้าเฮ้ยโอ้โหคนเฮียอะไรถอนเสาวะเนี่ย เจอกูแน่พวกมึงอ่ะ ตายไอ้พวก Warrior โอ้โห
I see a bunch of dead men.
โอ้โหดีเอโก้ คนบ้าอะไรถอนเสาวะ
Dodge this!
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
Sanchez and mi familia, chico.
ลุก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  ลุก
What do you think will happen?
โอ้ยโอ้ย โอ้ยดีหลบทัน
Going down!
โอ้ยโอ้ยหลบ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  หลบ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  ปาใส่แม่งเลย
Come back here.
หยิบอะไรได้ปาใส่ไปก่อน หลบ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 ปาแม่งเลยอุ้ยหลบได้ ปาแม่งไปอีก เฮ้ยมันมึนแล้วมันมึนแล้ว ยังไงต่อ หืม เอ้ยโวยวายอะไรกันวะไอ้พวกเวรนี่
Oye, Diego! What the fuck is going on?
เอ้ยเดีย โก้มึงรีบๆจัดการมันไม่ได้ไง เฮ้ยเพื่อน พี่ชายใจเย็นก่อน กูอยู่คนเดียวกูก็เล่นกับพวกมันอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
You little putas!
พวกมึง เล่นเหี้ยอะไรกันกูจะหลับจะนอนไอ้เหี้ย
Get ready to die, mamon!
รีบๆจัดการแล้วพวกมึงก็ตายแต่หมด หายแล้วแม่งมีสองตัวโอ้ย ต่อยแม่งเลยโอ้ยต่อยไม่น่าไหว ต้องไม่น่าไหวต้องหยิบ ปลาไหลแม่งอ่ะ หยิบ ปลาไหลแม่งอ่ะหลบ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 
Hurricanes are the real shit!
โอ้ย โดนกูเพื่อน
Now Diego is ready to filete.
เออเออปลาปลาปลาเลยปลาเลยปลาเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยไปโดน อืม หลบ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  เฮ้ยไม่โดนอีกใช่ไหม
Face your death with bravery!
อืมปลาไหลแม่งเลยมึนละมันมึนละมันมึนละ
Here you...
เอาเหี้ยแม่งปลาตู้เย็นมา
Hey, Fuentes!
เฮ้ย
Bring out the whole familia, hermano!
ใครวะเรียกใครอ่ะโอ้โหเรียกน้องเหรอพวกมึงนี่
These assholes
ไม่เข้าใจเลยไอ้เหี้ย
die tonight!
สู้ด้วยตัวเองไม่เป็นไงวะ ทำไมต้องเรียกคนมาช่วยวะ อ่ะแล้วก็หนีไป เอามามา
You suck.
ไม่จบก็มา
Prime Diego.
โอ้โหลงมาเองเลยเหรอ
This
Here comes.
mi primo mio.
Yeah, scandalous.
โอ้ยเดี๋ยว
Deal with me.
ลุกลุก
This beatdown is going to make the morning headlines, cabron!
โอ้ย โอ้ยโดนลุม โอ้ยโดนลุมเดี๋ยว มองไม่เห็นแล้วเนี่ยกูต้องสู้ใครก่อน
Vargas needs to rest a minute.
โอ้โหตีไม่เข้าเลยปะเนี่ยเออเพิ่มเลือดเฮ้ยชิบหายเพื่อนล้มลุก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 
Rise and shine, princess.
What the fuck happened to me?
อืมหวด
One hey, look here comes, bitch!
มามา
You
มามามาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Get that clown!
มา หวด
You fake cats are in for a ride!
หวดหวดอืม
That's my hermano right there!
หวดไปอีก
I'm rocking this
โอ้ย ลุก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 
You're gonna get your head
เออลงไปแล้วหนึ่ง
You gonna be another statistic of the streets!
มึงอีกตัวมึงอีกตัวมามา
That's right, motherfucker. That's right.
I'll bury you and piss on your fucking grave!
เอ อ เออ
Wake up! Special delivery, cabrón! Present for you, man!
โอ้โหเฮีย
Vargas is back!
อะไรทำทำอะไรมันไม่เข้าเลยไงวะเนี่ย
Comes the pain!
Want some? Hey!
อะไรอะ
Look here!
พ่นสเปรย์
You suck, man.
I
ใช้เวลาพ่นสเปรย์เนี่ยกู
This beatdown is going to make the morning headlines, cabron!
โอ้ย อืมตอบแม่ง เอาดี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 
Oye, blink your eyes if you can hear me, oye!
เอาดีเอาดี เอาดีเอาเฮียไม่โดน
Run, little man!
เออหลับไปหลับไป
Those
พวกมึงอะพวกมึงอะพวกมึงอะไปไหนอะ
Fucking queers. Let's go get that snake, Sanchez.
หนีดิพวกเฮีย
Whoa, nowhere to run, Sanchez.
โอ้
Enough of your shit.
โหหนีไปไหนแล้วไอ้ไอ้เปรต
Where's our money? You're short.
เฮ้ย
Come on, man.
ไหนขอ ดูหน่อยดิมึงเก่งแค่ไหนเฮ้ยใจเย็นเพื่อนผมไม่ได้เก่งอะไร
I, I get you the rest, I swear, okay? You know I'm good for it, right?
หรอก
Come on.
ผมขอโทษดิ เพื่อน
I just get out of the joint, man.
เดี๋ยวจอย หลุด
Boo!
อ่าไอ้ควายเออเรียบร้อ ย
Fucking right, man.
ตายซะไอ้เขมร
You see that little wimp fly?
โง่
Like air, man, like air.
เลือดเลือดออกท่วมเลยนะเราเนี่ยบ้าน
Yeah.